ในหุบเขาลึกของอังกฤษยุคกลาง มีหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่าแบล็กวูด หมู่บ้านที่ถูกหมอกปกคลุมทั้งปี ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ยามกลางวัน ไม่ใช่เพราะโจรป่า แต่เพราะเสียงเล่าลือว่า ที่นั่นไม่เหมือนที่อื่น กลางวันในแบล็กวูดเงียบสงัดจนผิดปกติ บ้านเรือนเปิดอ้าทิ้งไว้ แต่ไม่มีใครอยู่ข้างในเลย สัตว์เลี้ยงเดินเพ่นพ่าน หมูกลิ้งในโคลน สุนัขวิ่งไล่หางตัวเอง เป็ดทอดน่องในลานบ้าน ไก่จิกกินเมล็ดข้าว วัวควายเล็มหญ้า แมวนอนอาบแดดบนขอบหน้าต่าง พวกมันคือสิ่งมีชีวิตเดียวที่เคลื่อนไหว ในหมู่บ้านที่เหมือนจะร้างแห่งนี้ แต่เมื่อแสงเย็นเริ่มสาดผ่านยอดไม้ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ หมูตัวหนึ่งลุกขึ้นยืน กีบเท้าเปลี่ยนเป็นมือ ผิวหนังหยาบหนากลายเป็นผิวมนุษย์ มันกลายเป็นชายชาวไร่ สุนัขเปลี่ยนเป็นชายหนุ่มผมเข้ม เป็ดกลายเป็นหญิงสาวซีดเซียว ไก่กลายเป็นเด็กเล็กๆ วัวควายกลายเป็นชายหญิงร่างกำยำ แมวกลายเป็นหญิงชราตาลึกอย่างประหลาด และเมื่อแสงจันทร์ทอประกาย หมู่บ้านแบล็กวูดก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เสียงตีเหล็กดังมาจากปลายซอย กลิ่นเบียร์ลอยออกมาจากโรงเตี๊ยม ผู้คนเดินขวักไขว่ เหมือนเวลานี้คือชีวิตจริงของพวกเขา คืนหนึ่ง อัศวินหนุ่มชื่อเซอร์กาเรตเดินทางหลงป่า และบังเอิญมาถึงแบล็กวูดเมื่อฟ้าเริ่มมืด เขารู้สึกยินดีที่เจอผู้คน ได้รับการต้อนรับอบอุ่น กินอิ่มดื่มเบียร์ และหลับสนิทในโรงเตี๊ยมเพียงหลังเดียวของหมู่บ้าน แต่เมื่อรุ่งเช้ามาถึง ทุกอย่างกลับว่างเปล่า โรงเตี๊ยมร้าง โต๊ะเก้าอี้กระจัดกระจาย ไม่มีใครอยู่เลย กาเรตเดินออกมาที่ลานบ้าน เขาเห็นหมูตัวหนึ่ง มีรอยแผลเหมือนมือเจ้าของโรงเตี๊ยมเมื่อคืน เห็นเป็ดตัวหนึ่ง สวมสร้อยเส้นเดียวกับหญิงสาวที่ปั่นด้าย เห็นสุนัขที่มีรอยขาดตรงอุ้งเท้า เหมือนเสื้อของชายที่นั่งคุยกับเขาเมื่อคืนก่อน เขาเริ่มเข้าใจ แต่ก็สายเกินไป จู่ๆเขารู้สึกเจ็บที่ข้อเท้า ขนสีเทาเริ่มงอกออกมาจากผิว ลมหายใจเปลี่ยนเป็นเสียงครางต่ำ เล็บยืดยาวดวงตากลายเป็นสีเหลือง และร่างของเขาก็เริ่มค่อมลง เขากำลังเปลี่ยน จากอัศวินผู้กล้าหาญเป็นบางสิ่งที่ไม่มีใครช่วยได้อีกแล้ว เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นเต็มฟ้า กาเรตก็กลายเป็นห่านสีเทา เดินทอดน่องอย่างสงบในลานบ้าน ไม่มีใครจำได้ว่าเขาเคยเป็นใคร และเมื่อค่ำคืนมาเยือนอีกครั้ง ห่านตัวนั้นก็จะกลับกลายเป็นมนุษย์ แต่ไม่ใช่กาเร็ตคนเดิมอีกแล้ว เขาเป็นเพียงเศษเสี้ยวของความทรงจำที่ติดอยู่ในคำสาปของหมู่บ้านแบล็กวูด หมู่บ้านแห่งสนธยา ที่ไม่มีใครหลุดพ้นได้ เรื่องสั้นจบแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้เห็นคลิปใหม่ ขอบคุณครับ